สวัสดีครับพี่รักแฟนเพจผึ้งโพรงนะครับ พอดีผมมาพบเจอ ผึ้งโพรงฝูงหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะเคลื่อนย้าย รังไม่รู้ว่าจะไปสถานที่แห่งไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตามดูนะครับ ว่าผึ้งโพรงฝูงนี้ จะย้ายรังไปที่ใด นี่ครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ ฟังเสียงครับฟังเสียง นี่ครับฟังเสียงครับ โอ้เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ มาออกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ต้นไม้ ไม่รู้ว่าจะมาเกาะบริเวณต้นไม้ก่อนหรือเปล่า นี่ครับจริงๆด้วยครับ นี่ทุกท่าน มาเกาะต้นไม้ก่อนจริงๆด้วย อู้เยอะมากครับเยอะมาก สุดยอด โอ้โอกาสดีมากเลยนะครับ วันนี้เรามาเจอ ผึ้งโพรงกำลังย้ายรัง ผมเจอนางพญาเขาด้วย แต่ว่าถ้ามีหลอดกักพอดีเลยนะครับ เยอะจริงๆครับ รังใหญ่มาก ที่จริงผมก็อยากจะหาหลอดกักนางพญามา กักนางพญานะครับแต่ว่า ผมก็กลัวว่าเขาจะไม่อยู่กับเราครับผึ้งโพรงถ้าเขาตัดสินใจเลือก สถานที่แห่งใหม่ที่เขาจะอยู่แล้วเขาก็จะ ไปอยู่ในที่ที่เขาอยากจะเลือกนะครับ ถ้าเราไป จับเขา ขังไว้แล้วก็ เอาไป ในที่ที่เราต้องการบางทีที่ที่เราต้องการอยากจะให้เขาอยู่เขาอาจจะอยากไม่เขาอาจจะไม่อยากจะอยู่ก็ได้นะครับ นี่ครับ แต่ผมก็เคยทำมานะครับ ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักรังนะครับ ที่ จับผึ้งอพยพมาอย่างนี้แล้วเอาไปใส่ในรังล่อให้เขาอยู่นะครับ เคยทำแล้วแต่เขาไม่อยู่ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปสถานที่แห่งใดนะครับสำหรับผึ้งรังนี้ แต่ใจก็อยากจับนะครับ อยากจับมาก นี่ครับเริ่มสงบลงแล้วนะครับ ผึ้งเริ่มสงบลงแล้ว อืม โอเคครับทุกท่านถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูครับ สำหรับการ แยกรังย้ายรังของผึ้งโพรงรังนี้ไม่รู้ว่ามาจากสถานที่แห่งใดนะครับ เรามาประสบพบเจอ ก็ถ่ายคลิปมาให้ทุกท่านได้ดูนี่ครับใครที่สนใจเลี้ยงผึ้งโพรงก็ ถึงฤดูการแยกรังย้ายรังของผึ้งโพรงแล้วนะครับใครที่สนใจเลี้ยงอยากมีผึ้งโพรงไว้ในครอบครอง ก็อย่าลืมครับทำรังล่อ เตรียมรองรับผึ้งโพรงที่จะ ย้ายรังไปอยู่ในสถานที่ รังที่เขาที่เราอยากจะให้เขาอยู่นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ